การถอนขนเป็ดสมัยใหม่ได้ไหมครับ <laughs> ดีกว่าไปสุดยอดเลยครับเนี่ย ขนมันจะออกมาอย่างนี้ครับขนออกมา สวยงามมากเลย แป๊บเดียวครับโดดหมดเลย
ดูมั่งดิ
มาดูใกล้ นะครับคือบรรยากาศร้านเป็ดนะครับ <laughs> ว่าจะไปทำเมนูลาบเป็ดวันนี้สุดยอดที่สุดนะครับ เร็ว รวดเร็วทันใจมากเลยครับ เนี่ยเพิ่งเจอครั้งแรกเลยครับเนี่ย ที่ถอนขนเป็ดสุดยอดเลยครับดูมาอีกรอบนะครับจะเกลี้ยงออกหมดเลยนะครับ โอ้สุดยอดมาก เนี่ยครับหาดูได้ยากมากที่สุดเลยนะครับ โอ้ของเราใช้เวลาเป็น2 ชั่วโมงกว่าจะโหลด ครับนี่เจ้าของร้านครับเจ้าของร้าน นี่ครับสุดยอดเสร็จแล้วครับแป๊บเดียวเกลี้ยง <laughs> อ๋อ
เอา เอาขนเอาลงไป
อันนี้คือบรรยากาศร้านเป็ดที่ขายเป็ดครับซอยกีบหมู
พรุ่งนี้ทำงานแล้ว
กีบอะไรก็ไม่รู้ ครั้งแรกเพิ่งมาเจอครับตรงนี้ครับ
เอา
ครับสุดยอดครับร้านพี่เขา อันนี้บรรยากาศสดๆนะครับ
โมไปต่อโกกลับมาก่อน หนีกลับก่อน อ๋อพอมันอยู่ไปหานู้นตัวไปนู้น ฮะ นี่เข้ามา
ครับผมเด้อ
เนี่ยเข้ามาเนี่ยมากำลังจะทำลาบเป็ดเหมือนกัน
อันนี้น้องเต้นครับน้องเต้น
ยังไม่เสร็จอ่ะ
มาดี ครับกำลังคุย กำลังแฮงอยู่นะครับตอนนี้ <laughs> ไปกินลาบเป็ดครับวันนี้
อะไรนะ
ครับ ดูวิธีการถอนขนเป็ดนะครับวันนี้ สุดยอดนะครับ ของพี่เรา
เยี่ยมเลย
นี่ครับ
ตื่นมา
เป็ด
ตื่นมาบ่าย 2 ถึงบ่าย
ตัวนี้ประมาณ 4 กิโลครับ ตัวใหญ่มากเลย กิน10 คนพอดีหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ตัวใหญ่อย่างเงี้ย
มาแล้วพี่
10 คนน่าอยู่เนาะพอดี ตัวใหญ่มากครับ สุดยอดเลยครับวันนี้
บอกแล้วบอกอย่าทำมันไม่สน เรื่อง บอก เมื่อคืนก็นั่งคุยกันแล้วกับพี่เล่ พี่เล่หนีไปก่อนกับไอ้เจ้าแนนหนีก่อน กูจะมานั่งคุยกันอยู่ก็
นี่ครับเป็ดตัว14 กิโลนะครับ4 กิโลนี่ก็โอ้โหสุดยอดมากนะ นี่นะครับวิธีทำ เป็ด
บอก
ยอดเลยนะครับ
ข่าวมา
นี่ครับ
มีอะไร
ครับเกลี้ยงเลยนะครับภายในไม่ถึงวินาทีเลยนะครับเกลี้ยงหมดเลย ไหลลงมาอย่างนี้ครับเนี่ยครับ แป๊บเดียวครับ